เออ นักวิจารณ์
โอโอเค
นี่เบอร์เห็นเปล่า
อะไร
หุ่นตัวใหม่
อะไรบัง
ดูในไลฟ์กูดิ
แป๊บหนึ่ง
ใครเข้ามาวะอ๋อไออาร์ต เข้ามาได้ตรงจังหวะดีนี่
หุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่
เอ้ย
มันเอาเข้าเกมมาแล้วถึงมันจะเป็นแค่ร่างม้าธรรมดาก็เถอะ
อะไร ยูนิคอร์นแพนบีนะ
ยูนิคอร์นเพอร์เฟกต์ไง
เปล่า perfectivity เพราะว่ามันมีหางแล้ว
เออ
คือเตรียมเพชรรอเดทรอยหมด
มันมีกี่ร่างว่าตัวได้เห็นมันมีอะไร ดี วาย ด้วยไม่ใช่ใช่ปะ ดี ดี วาย นี่คือใส่หอกมาปะ
อ่า ดี วาย ดี วาย คือใส่ใส่ท่อเว้ยกับบ้องวาสุก้า กูมีโควต้าห้ารอบอะเดี๋ยวก็ได้อยู่แล้วโอ้
หวัง
ระดับเขาแล้วได้อยู่แล้วล่ะ
อย่างนั้น
เออได้อยู่แล้ว
มึงมึงรู้จักนิวนิวกันดั้มที่เข้ากันดั้มเอ็กตีมป่ะที่มันเอาไว้ตั้งโชว์ที่เมืองอ่ะที่มันมีฟันเนลอันใหญ่
รู้จักเลยก็นิวเอาไว้ขายโดยเฉพาะ
มันชื่อนิวนิวไซเอฟใช่ปะคือคือมันไม่มีเนื้อเรื่องใช่ไหมมันมีแค่อนิเมะโปรโมทนิดๆหน่อยๆใช่ปะ
มันเพิ่งเพิ่มมันเพิ่งเพิ่มมาแบบนิดหน่อยอ่ะขายของเฉยๆอ่ะ ข้ามเลย
แต่หรอกกูชอบมากเลยตัวนี้กูอยากเล่นมากเลยในกันดั้มเอ็กตีม
นี่เปิดโหมเฮงก็มาเนี่ยซีรีส์เดียวกัน
ไป สิบขายแรกไปเลย
อืม อืม ไม่กลับ
ไอเฮียไม่โหลดด้วยสัตว์ อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น นี่มึงดูการออกตัวครั้งใหม่ โอ้โหเปิดมาเป็น ไอ เจ็ดแปด กูหืม <laughs> เออต้องเป็นหน้าอย่างเงี้ยโอ้โหกูข้ามเลยครับ
<laughs>
เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้รูปรูปตอนซ้อมติดติดติดเจ็ดสามตัว
ได้แล้ว
ไม่โหลดด้วย ก็ยังเป็นไอเฮียหย่อยอยู่
ข้ามไปเลย
เออกูว่าข้ามเลย
ฟูฟูฟูหย่อยไงแบงค์
<chuckles>
ดูเนี่ย
เออพรุ่งนี้ ไว
เฮ้ยโหลดแล้ว
แป๊บเดียว แป๊บเดียวพฤหัสอีกละ
เกมนี้ไม่มีปิดโหลดเหมือนดราก้อนบอลน่ะ แต่ดูไปแต่ไม่น่าจะได้เร็วๆหรอก ผมไม่ง่ายขนาดนั้น อ้าวเฮียทำไมเป็นไอ้เฮียหยอยอยู่วะ <laughs> เฮ้ยแต่หยอยหยอยพูดแล้ว เฮ้ยคุยกันครบเลยวะ
ความเชื่อมา <chuckles>
บอกเนี่ย
อ่ามาละมาละละ
โอเคโอเคเออ
เฮ้ยสองลูก
กูล้างให้มึงแล้วนะ อืม
What the fuck กูมีแล้ว
<laughs>
ใช่หรือเปล่าอีกอัน
ยูนิคอร์นแต่แต่
ใช่หรือเปล่า
ยูนี่
ยูนิคอร์นอ้าว <laughs> ชิบหาย
เราไม่เสร็จ
<laughs>
จะตองไปแล้วไอสัตว์
ใช่จอผมไปแล้ว
ไม่ตอนในโทรศัพท์นี่แหละ อ่ะโหลดอีกแล้ว โหลดเก่งนะ
ไอ้นี้หลบต้องปิดเลย
เฮ้ยนี่โหลดสิบนะมากกว่าห้า
อ่า ยังซักซีดอยู่ฮะ โอเคเริ่มเริ่มเริ่มมาเปลี่ยนตัวละเริ่มเปลี่ยนตัวละ
ดูดิ ไม่หรอก
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอาโมโลมาคุย
<laughs> เฮ้ย
เอาโมโลออกมาการันตีให้วะ
เดียวแล้ว
ไม่เคยเห็นมาก่อน ต่อไป
ใครเนาะ
เฮ้ยได้แล้วว่ะ
โอเค
จ้ะ
เรียบร้อย
ได้แล้วพี่
เรียบร้อยได้หุ่นแล้ว ต่อไปก็คนขับอ่ะ อ๋อแล้วก็พอหอมปากหอมคออ่ะ เหยียบข้ามเลยดีกว่าเห็นแล้วเคิร์ดไอสัตว์กว่าจะเปิดได้แต่ละที ในในมือถือกูอะเห็นปกตินะแต่ในจอแม่งดึงภาพแบบโคตรเหี้ย
เออ กูกูดูแล้วจะตายให้ได้เลยภาพ
ใช่
ขาดเฮ้ยเดี๋ยวไข่เดี๋ยวออกเชื่อกู
คงเป็นงั้น
ไม่รู้ว่าจะมีเปิดอีกร่างหรือเปล่า
ชิบหายแม่งโหลดไม่โหลดด้วยสัตว์ <laughs> ซวยกูละ
ลองแดกตรงนี้สิ ลองไปตู้
โอ้โหกันนำภาคแรกด้วย
อะไรวะ ไม่ได้เข้าเกมมาเดี๋ยว
เฮ้ยมีต่อวะ
อ๋อนี่คือ
ไปเซต้า หมดแล้ว ไม่ได้เฮียเลยสัตว์
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เอา
มึงได้ไอ้มึงได้ไอ้กล้องอะ
ทำไมมันกลายเป็นในกล้องแล้ววะมึงสาพนามันเป็นในกล้องเรียบร้อยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยสัตว์เดี๋ยวถ้าเกมมีเฟกเอาแล้วเหรอวะโอ้
แหม <laughs> ได้ผู้ป่วยหนึ่งคน
โอ้แล้วเฟกเอาโคตรเหี้ย
เธอกำลังป่วยนะ
เออเธอกำลังป่วยนะนี่โอ้สายเขียวด้วย โอเคอย่างน้อยกูได้หุ่นคนขับเดี๋ยวกูหาทีหลังก็ได้สัตว์เกมนี้มีหุ่นก็โอเคแล้ว